อพท. องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการผลักดันจังหวัดสงขลาให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อกำหนดแผนงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ ในการอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร และพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจังหวัดให้เติบโตอย่างยั่งยืน ความร่วมมือและการขับเคลื่อน การมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด อพท. ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ทำงานร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา และสำนักงานจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการนี้ การวางแผนเชิงกลยุทธ์ อพท. ได้จัดประชุมทบทวนและหารือกับคณะกรรมการเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก ระยะ 4 ปี พุทธศักราช 2569 ถึง 2572 การพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ อพท. ได้จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เช่น สงขลา Gastronomy Conference 2025 เพื่อพัฒนาทักษะสร้างสรรค์เมนูอาหาร และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวัตถุดิบและวัฒนธรรมท้องถิ่น การสร้างความตระหนักรู้ อพท. เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การเสวนาทางวิชาการ เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร ร้อยทั้งเพ เท่สงขลา เพื่อสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการสนับสนุนสงขลา เป้าหมายและความสำคัญ การขึ้นทะเบียนเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก อพท. ช่วยสนับสนุนจังหวัดสงขลาในการนำเสนอเอกสารเพื่อขอเข้าร่วมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก UNESCO Creative City Network UCCN การอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การผลักดันสงขลาเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร จะช่วยอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านวิทยาการอาหาร ซึ่งรวมถึงวัตถุดิบชั้นเลิศและพหุวัฒนธรรม การสร้างการรับรู้และโอกาส การเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก นอกจากจะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้ว ยังถือเป็นการพัฒนาตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน The Sustainable Development Goals SDGs โดยเป้าหมายที่ 11 Sustainable City and Community นั่นคือทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความครอบคลุม ปลอดภัย มีภูมิต้านทานและยั่งยืน อีกทั้งยังดึงดูดนักท่องเที่ยวจากเมืองที่เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์จากทั่วโลก เดินทางมาเยือนเพิ่มมากขึ้นในอนาคตต่อไป